ต่ออยู่ข้างล่างนะครับ ปั๊บ เสียงเล็กครับ ขึ้นไหม ขึ้นไหม โอ้ คูฮ้องครับ คูฮ้องฮ้อง ขึ้นแล้วครับ อารมณ์โล่งๆ นะครับ แต่ถี่ครับ เรียบร้อยครับผม แต้มแรกครับ สายครับ ประมาณ 11 โมงครับ ครับ นี่ก็เป็นเฉลยแต้มแรกนะครับ นี่ สวยครับ นี่ปลายออกปลายปีกออกเทาๆนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่านก จะเป็นด่างหรือเปล่าหรือว่านกขาดสารอาหารนะครับ จะออกปลายปีกเทาๆนะครับ ข้างเดียวครับ เสียงเล็กครับ ข้างนี้ไม่เป็น เป็นข้างเดียวครับ เห็นไหมครับ ปลายปีกออก ปลายขาวนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวมาดูอีกข้างครับ เสียงเล็กครับ สร้อยลึกดีครับ โอเคครับ เรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ มาครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับข้างขวาเรียบร้อยแล้วครับ รอข้างซ้าย
รู้ไหม เนี่ยพาไป
3 2เห็นว่า ข้างขวาเรียบร้อย กำลังไต่มาอีกตัวหนึ่ง อยู่ฝายคูน สองตัวครับ อีกตัวหนึ่ง รออีกตัวนึงครับ รอตัวนี้ครับ